ก่อนจะทานข้าว เราต้องล้างมือ ทานข้าวทุกมื้อ สะอาดปลอดภัย อย่าลืมจัดเก็บถ้วยจานของใช้ หนูหนูทำได้ ไม่เห็นยากเลย สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เรียนวิชาภาษาไทยนะคะ อยู่ในคลิปที่ 20วันนี้มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เด็กๆได้รู้จักสระแอไปแล้วใช่ไหมคะ สระแอนี้อยู่ข้างหน้าพยัญชนะไทยแบบนี้นะคะ วันนี้จะให้เด็กๆได้แต่งประโยคจากภาพและคำนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนคำที่มีสระแอกันก่อนนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะถ้าอ่านได้อ่านไปพร้อมกันนะคะ ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอแอแบ มออือมือ แบมือ ถออือถือ หอแอแห ถือแห กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าสระแอเนี่ยจะเป็นตัวสีแดง คุณครูแต้วทำไว้เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักตำแหน่งของสระแอนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะทีนี้มาดูกิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำกันเลยดีกว่าค่ะ หยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ ใบนี้ช่องนี้ก็จะให้เป็นภาพ ช่องนี้ก็จะให้เขียนคำ และช่องนี้ก็จะให้เด็กๆแต่งประโยคนะคะ มาดูตรงนี้ ให้เด็กๆเลือกคำและภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 มี 4 คำค่ะ เลือกมา 1 คำนะคะ สมมุติว่า คุณครูแต้วเลือกภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ภาพกาแฟคุณครูแต้วชอบภาพนี้ คุณครูก็จะ วาดภาพนี้ลงไปในกระดาษแผ่นนี้ นี่วาดถ้วยกาแฟลงไปเลย เด็กๆเลือกคำไหนก็ได้แค่1คำเท่านั้น เลือกมา1คำที่เด็กๆชอบนะคะ คุณครูชอบกาแฟ คุณครูก็เลยวาดรูปกาแฟลงไป กาแฟร้อนๆมีควันขึ้นนะคะ พอวาดเสร็จแล้วทำยังไง ระบายสีค่ะ ระบายสีสวยๆนะคะ ทำให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ นี่ระบายสีแบบนี้ ระบายสีให้สวยๆอ่ะพอระบายสีเสร็จปุ๊บ ทำยังไงเอ่ย เอาดินสอขึ้นมาเขียนคำที่ตรงกับภาพนี้ ภาพนี้ก็คือกาแฟ เด็กๆก็เขียนตามนี้เลยค่ะ เขียนไว้แถวบนสุดก็ได้ เขียนลงไป ก อากา ฟอ แอ แฟ อ่านรวมกันว่า กาแฟ อย่าลืมนะคะ สระแออยู่ข้างหน้าพยัญชนะไทยนะคะ แล้วเวลาอ่านเวลาชี้ให้เด็กๆชี้ให้ถูกด้วย สมมติกอากา ฟอ ฟอ ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องมาชี้ฟอนะคะ ฟอ แอ แฟ เวลาชี้ชี้ให้ถูกนะคะ แบบนี้ค่ะ กอ อากา ฟอ แอ แฟ อ่านรวมกันว่า กาแฟ พอเสร็จแล้ว ให้เด็กๆแต่งประโยค ก็เหมือนการเล่าเรื่องค่ะ จะเล่าว่าอะไรก็ได้ ให้มีคำว่ากาแฟอยู่ในประโยคนั้นด้วย อย่างเช่น คุณครูแต้วจะเล่าว่า พ่อกินกาแฟก่อนไปทำงาน คุณครูแต้วแต่งประโยคว่า พ่อกินกาแฟก่อนไปทำงานนะคะ เราก็จะเขียนประโยคนั้นลงตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เด็กๆยังเขียนไม่ได้ ให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนช่วยเขียน ให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยเขียน แต่ไม่ใช่เขียนลงในใบงานให้เด็กๆนะคะ ให้เขียนในกระดาษเปล่าๆให้ แล้วก็ให้เด็กๆลอกคำที่ผู้ปกครองเขียนให้ลงในใบงานนี้เองค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ